สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Krudonut นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วย โลกสวยด้วยสีสัน แล้ววันนี้เราก็เรียนในวันสุดท้ายแล้ว ว่าแต่คุณครูจะพาเด็กๆไปคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำอาหารที่แปรรูปสีจากธรรมชาตินั่นเอง เด็กๆเห็นข้างหน้าคุณครูไหม ดูซิว่าสีจากธรรมชาติเนี่ยมีอะไรและสามารถไปทำอาหารได้ไหมเอ่ย เรามาดูสีแรกกันก่อนเลยค่ะ สิ่งแรกที่คุณครูจะมาให้เด็กๆดูคือ ใบเตยนั่นเอง เมื่อเราบีบคั้นใบเตยออกมาแล้ว จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปอันที่สองก็คือแครอทแครอทสีอะไรเอ่ยเด็กๆ สี ส้ม เมื่อเราคั้นแครอทออกมาให้กลายเป็นน้ำก็จะเป็นน้ำสีส้มแบบนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป อะไรนะ ฟักทองนั่นเองค่ะ สีของฟักทอง เมื่อคั้นออกมาแล้วก็จะกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้ ต่อไปค่ะเด็กๆ รู้ไหมเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่า ดอกอัญชันนั่นเอง เมื่อคั้นออกมาจะได้น้ำสีน้ำเงินแบบนี้ไงคะเด็กๆ อันสุดท้ายแล้วค่ะ อะไรนะ อะไรนะ ดอกเฟื่องฟ้า เมื่อคั้นออกมาบีบน้ำของมันออกมาเนี่ย ก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้ และเด็กๆรู้ไหม ว่า สีที่ได้จากสิ่งธรรมชาติเนี่ย ก็ สามารถนำมาเป็นอาหารได้ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำวุ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปทำวุ้น ที่ มีสีตาม 5 อย่างนี้เลย แต่คุณครูจะเลือกบางสีนะที่ทำวุ้น พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำวุ้นอัญชันกันค่ะ เดี๋ยวแนะนำของก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ค่ะหม้อ ทัพที นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ และที่นะคะก็คือน้ำทำจากดอกอัญชันค่ะ นี่นะคะก็คือผงวุ้นค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือ แก้วพลาสติกของเรานะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่วุ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำวุ้นจากสีอัญชันกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ในหม้อใช่ไหมคะที่ตั้งไฟใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใส่นิดนึงก็พอนะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะพอประมาณนี้ก็พอนะคะ จากนั้นนะคะก็รอให้เดือดนะคะ ถึงเรานะคะจะใส่ผงวุ้นลงไปได้ค่ะ
น้ำเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้จากนั้นนะคะเราก็ใส่ผงวุ้นลงไปได้เลย
โอเคค่ะ ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
โอเค ใส่หมดเลยค่ะ โอ้จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะ
คือสีทำที่ทำจากดอกอัญชันค่ะ
จาก อ๋อ สีที่ทำจากดอกอัญชันใส่หมดแก้วเลยค่ะ ใส่หมดแก้วเลย ค่อยๆใส่นะคะ โอเค จากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายกันเลยดีกว่าค่ะ
ใส่ตามความชอบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อย ชอบหวานมาก โอเค จากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ น้องแตงกวา โอเค คนให้เข้ากันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ในภาชนะของเรากันเลย
โอเคค่ะ
นะคะ
นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ แข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันเลย
อู้แล้ววุ้นสีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะคุณจะ
โอ้
ทำจากดอกอัญชันจริงๆเลยนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
งานมอบหมายในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆออกแบบวาดภาพระบายสี เมนูอาหารที่ใช้สีจากธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างเช่น ขนมบัวลอย วุ้น หรือข้าวเหนียวมูนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนสะดวกหรือสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้นะคะ อย่าลืมทำอาหารมาให้คุณครูดูด้วยก็ได้นะคะ วันนี้คุณ Krudonut ลาไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ